สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่หนึ่งของ Minecraft เอาชีวิตรอดครั้งใหม่ ก็มาถึงก็ตัดไม้แล้วกัน แนะนำตัวหน่อยแล้วกันนะ ผมชื่อว่ามิว อยู่มหนึ่ง อืม แค่นี้แหละ ผมคือเด็กน้อยคนหนึ่งที่เอ่อเล่น Minecraft มาตั้งหลายรอบแล้ว แต่ไม่เคยอัดคลิปเลยสักที ก็เลยว่าจะมาอัดคลิปวันนี้หน่อยแล้วกันนะ ก็ไปดูคลิปกันอย่างสนุกนะครับ อันนี้คือคลิปแรกอาจจะมีอะไรผิดพลาดบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับ คือถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยขอโทษนะครับ เพราะว่าแถว บ้านผมเนี่ยเขาอันนี้จัดงานวันเกิด ให้กับอันนี้คนพักห้องผมอยู่ ผมก็เลยหนีมาแอบอัดคลิปนะ แล้วจุด spawn เราเนี่ยอยู่เหมือนจะอยู่ biome plain นะ น่าจะเจอหมู่บ้านได้ง่ายอยู่แหละ เดี๋ยวก็ตัดไม้ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วมันมีไม้ birch มาเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย เออ อันนี้มัน biome plain นี่หว่า มันมีไม้ birch ได้ไงวะ แต่ก็ช่างมาแล้วกันเพราะว่า มีไม้หลายๆสีอยู่แถวบ้านเนี่ยดีไม่ต้องเดินหาไกล ด้านหน้าเหมือนจะเป็นทะเลสาบแล้วก็ตรงนี้มีถ้ำด้วยนะ ถ้ำใหญ่เอาเรื่องเลยนะ น่าจะแร่เยอะอยู่เดี๋ยวอ่าค่อยมาขุดแล้วกัน ระหว่างนี้ก็เดินหาหมู่บ้านไปก่อน เอ้า แล้วล่วงอะไรเนี่ย ทำไมเอ๋ยจังเลยไอเด็กคนนี้ อ่าขุดหินไป จะขุดไปสักประมาณอ่าเก้าบล็อกแล้วกันนะ ไม่รู้ทำไมต้องเก้าอ่ะ เอาเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ขี้เกียจ คือตอนเล่นอยู่เนี่ย มันก็เหมือนนานนะ แต่พอลองมาตัดคลิปดูเนี่ย ทำไมมันดูสั้นผิดปกติอย่างเลยเนี่ย Hell yeah ด้านหน้ามีหลังคาบ้านหมู่บ้านด้วย ไปหาปล้นสะดม เอ้ยไม่ใช่ดิ ไปหาขอยืมของเขาดีกว่า มี blacksmith สองหลังเนี่ย ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง แล้วมีบ่อลาวาด้วย ชีต แล้วมาบ่อลาวาอะไรอยู่ข้างๆนี้วะเนี่ย มาดูกันว่าเอ่อในกล่องนี้มันจะมีอะไรบ้างนะ อ๋อ เอ้า เกมค้าง เอ้า เออ ไม่เป็นไร คูณใหม่เอาก็ได้ จริงๆแค่เปิดเอาก็ได้นะ แต่ว่าเอากล่องไว้ด้วย แล้วเอาดาบเหล็กมาทำไมสองอันวะเนี่ย แต่ก็ดีเผื่อพัง แล้วตอนนี้แบบว่าข้างบ้านผมเขาหัวเราะกันไม่หยุดเลยนะ เหมือนว่าจะคุยเรื่องตลกกัน ตอนงานวันเกิดนั่นแหละ ด้านหน้ามี blacksmith อีกหลังนึงนะ เดี๋ยวไปเอากล่องมาด้วย ดูดิมีอะไร ชุดเกราะ เอ้ยครบชุดเลยว่ะ เอาแล้วจะโยนทิ้งทำไมเนี่ย กดไม่เคยโดนปุ่มเลย นี่ full iron เนี่ยต้นเกม แต่ item ยังไม่ full นะ full แค่อันนี้ full แค่ชุดเกราะ แล้วคือแบบว่า เป้าหมายต่อไปของผมก็คือเอาเหล็กจาก ไอ้เหล็กตรงนั้น ซึ่งผมเนี่ยเล่น Minecraft มาเยอะละ ตายเพราะว่าตี iron golem ตลอดเลย ไม่รู้ผมโง่หรือว่าอะไร แล้วก็ตีไปครับ ผมจะไม่ตายวันแรกในวันนี้ ก็ใช้สูตรเดิมครับสามบล็อก บวกกับ mod Java Combat ทำให้ใช้ขวานโจมตีแรงกว่าดาบเหล็กอีก ขวานไม้ตีแรงกว่าดาบเหล็ก ถ้ากระโดดตีนะ ใน mod Java Combat สับหนึ่งสับสองสับสาม สับสี่สับ สับห้า สับหก สับเจ็ด สับแปด สับเก้าเก้าทีตายครับ เอ้ยไม่ใช่เก้าทีดิ เราตีรอบหนึ่งไปก่อนใช่ไหมก็เป็นสิบทีตาย ก็สมควรอยู่นะ Iron Golem มันอันนี้มี เอช พี อยู่ร้อย เอช พี ก็ ขวานเราตีทีละสิบทีละสิบสิบทีละสิบเอ็ดก็สิบทีตายพอดี และด้านหน้ามีสันหลังของชาติกำลังทำนาทำไร่อยู่นะครับกำลัง get back to work อยู่ ผมก็อ่ะเก็บ ช่วยช่วยเขาเก็บเออช่วยเขาเก็บ มีข้าวด้วย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยเก็บเขาลุง และดูเหมือนว่าผมจะได้ไปเล่นอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าเหมือนถ้าผมตัดเสร็จเนี่ยคลิปมันน่าจะประมาณ ยี่สิบนาทีกว่าๆไม่รู้นะว่าจะดูกัน เพลินหรือเปล่านะยี่สิบนาทีมันจะจบไวไปหรือเปล่า แต่ถ้ารู้สึกว่าจบไวไปผมจะมาเล่นต่อแล้วกัน มาแล้วก็เอาเตียงหน่อยแล้วกันนะ พอดีว่าแกะแถวนี้มันน้อยอ่ะ ขอยืมเตียงลุงหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีฟาร์มแกะเดี๋ยวมาทำให้ใหม่ หาทำเลดีๆสร้างบ้านครับ และกระโดดข้ามไปอย่างเฟี้ยวครับ เฮ้ยทำไมแถวนี้มันมีคางแยกเต็มไปหมดเลยน่ะ เฮ้อ อ๋อเอ่อวางไว้ไหนดี แถวนี้ก็น่าสร้างนะ แต่ว่า มันพื้นที่ไม่ค่อยเรียบอะ จริงๆนะผมอยากได้พื้นที่เรียบๆในการ สร้างที่อยู่อาศัย ก็วางไว้กันนะ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้กัน ก็ ตรงนี้มีคางแยกลงเองแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวด้านหน้ามีมีทะเลด้วยเหรอทะเลหรือว่าทะเลสาบวะเนี่ยอย่างกว้างเลย อ่า จริงๆว่าอยากอยากมีบ้านอยู่ข้างๆกับทะเลอ่ะ อยู่ติดทะเลเดี๋ยวไปเอารื้อเตียงก่อน เราจะไปอยู่ที่ทะเลกัน แล้วก็วางไปครับเราอยู่ตรงนี้กันเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเออมันอยู่ใกล้หมู่บ้านไป อยู่สักประมาณตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ ทำ พวกอุปกรณ์ ทำอุปกรณ์นู่นนี่นั่นก่อนผมนั่งทำอุปกรณ์ก่อนไม่ได้นอนเลยเพราะว่ามันยังไม่มืดเออ วางกล่องไว้ตรงนี้กันนะ เอาแล้ว มันไปวางอะไรตรงนั้นวะยิ่งเป็นโรคติด perfect อยู่ เนี่ย อ่าปึ๊บสองกล่องเอ้าติดบอกหญ้าอีก อะไรเนี่ย ติด perfect อยู่เนี่ย เดี๋ยวงูงีนะวางไม่ตรง คาบโล่มาอุปกรณ์อมตะ ถ้ามีโล่เนี่ยผมจะเป็นอมตะทันทีจะเปิดโหมด ถ้าผมมีโล่เนี่ยผมจะเปิดโหมดอ่าโหมดอะไรนะ เออลืมชื่อว่ะ อ๋อนึกออกแล้วอ่าไอโหมดไม่ตกเป็นเป้าหมายนะ มา เรามีโล่แล้ว แต่จริงๆเราก็ยังตกเป็นเป้าหมายอยู่แหละแต่ว่าเราจะอึดขึ้น และบอกเลยถ้าผมมีโล่เนี่ยอยากให้ผมได้มีโล่เพราะว่าพวก monster ที่อยู่ในถ้ำอ่ะ มันจะตีผมไม่เข้าและที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องโม้เท่านั้นนะครับเพราะสุดท้ายผมก็กางโล่ไม่แม่นอยู่ดีแล้วก็ไปสำรวจหมู่บ้านหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าผมเนี่ย loot มาแค่ของใน blacksmith นะแล้วก็เตียงมาหนึ่งหลังโอ๊ยเตียงนี่เป็นหลังเหรอวะ เขาเรียกเป็นอะไรวะ ช่างมันเรียกว่าเตียงหนึ่งอันแล้วกันนะ ด้านหน้ามีฟางด้วยโว้วแล้วทำไมเกมมันกระตุกอย่างไรวะเนี่ย นี่คือเคลียร์พื้นที่มาเพื่อเล่น Minecraft โดยเฉพาะ Minecraft ยังจะกระตุกอีกเหรอวะ อย่าทำกันเลยนะ เก็บฟางข้าวไปแล้วกัน แล้วก็บล็อกสุดท้ายต้องเปลี่ยนหน้าจอด้วยโอเคมา เดี๋ยวค่อยกลับบ้านไปครับขนมปังแล้วกันเพราะว่าขนมปังในตัวก็ยังเยอะอยู่เลย ระหว่างนี้ก็หาเดินสำรวจไปก่อนแล้วดูนี่สิว่าผมเจออะไร มันคือรังโจรยังไงล่ะแล้วอยู่ใกล้หมู่บ้านซะด้วย ผมยังไม่สู้แล้วกันนะไม่ใช่เพราะกลัวนะมันใกล้มืดแล้วผมกลัว monster มากกว่าพวกนั้นอ่ะก่อนกลับบ้านแวะขุดแร่หน่อยแล้วกัน ไหนมีแร่อะไรให้ขุดบ้างเอ่อ ไม่ได้ถ่านยังไม่มีมีแต่หินให้ขุดแต่ก็ขุดขุดไปแล้วกันนะ อย่างน้อยก็ดีนะไม่เหลือแค่ดินให้ขุดอะ มาอันนี้จริงๆแล้วผมจะกลับบ้านจริงๆแล้ว พบศัตรูอยู่ด้านหน้าฟันเข้าไปฉับหนึ่งและปล่อยมันระเบิดไป เจออีกแล้วแต่รอบนี้เหมือนว่าจะเป็นเป็นคนด้วยกันนะแต่ เหมือนฮักเลยอะตัวสีเขียวเอา และขวานพังไปเป็นที่เรียบร้อยเราก็ต้องใช้ดาบตีไปแล้วครับ เอ้ยยังไม่กลับก็ได้ตีพวกเถาวัลย์เดินได้ไปก่อนแล้วกัน เทจัดฆ่า creeper ได้ เนี่ยผมเฟี้ยวสุดในโลกแล้วฆ่า creeper ได้ ระหว่างทางเจอสไปเดอร์แมนด้วยเดินข้ามมาก่อนแล้วกัน เจอแม่มดอีกมันไม่ปลอดภัยเลยแถวนี้ เอ้ยเอ๊ะเมื่อกี้อะไรแวบๆนะ ในเมื่อคุณทักทายผมผมก็ขอทักทายคุณกลับแล้วกันฟันว่าวไปหนึ่งทีซิกแซกซิกแซกเอาเอานี่คุณตีผมทำไมอ่ะอ่ะมาหนึ่งสอง ตีอีกที อันนี้พาเพื่อนมาด้วยอ่ะฟันฉับสองฉับสองไม่โดนฉับสามเข้าไปฉับสี่เข้าไป ก็คนมันตึงอะทำไงได้ด้านหน้ามีเพื่อนเขาด้วยอ่าแต่นอนก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปสู้เขา ตอนเช้าแล้วโว้ย กินขนมปังกัน ในเวลาจัดการพวกเขานะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราจะเก่งกว่าพวกเขาประมาณพันเท่าเรียกได้ว่าเขาแทบสู้เราไม่ได้เลย อยู่ไหนนี่ไง ฉับหนึ่ง ตายเรียบร้อย เมื่อกี้ไปฆ่า skeleton มา เนี่ย เก็บกระดูกก่อนค่อยจับทำปุ๋ยทีหลัง อ่ เดี๋ยวหาถ้ำไปค้น เดี๋ยวไปหาเหล็กก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเราขวานเพิ่งพังไปใช่ไหม เนี่ยหาอะไรกินก่อน ทำก่อน ทำเบรคฟาสต์ก่อน อาหารเช้า แต่ว่าก่อนที่ไปลงเหมืองได้เนี่ย เราก็ต้อง อ่า ทำอะไรกินกันก่อนนะ แล้วแมวมันเล่นอะไรวะเนี่ย แมวมันกระโดดเกาะแงะประตู เปิดแมวบ้านผมมันจะเปิดประตูออกไปเลย
Linggan guli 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 wacha linggan gu linggan gu linggan guli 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 wacha linggan gu linggan gu linggan guli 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 wacha linggan gu linggan gu linggan guli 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 wacha linggan gu linggan gu linggan guli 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 wacha linggan gu linggan gu ling.
แล้วก็หัวสุดท้ายครับ มาพร้อมละ ฟังเพลงกันเพลินไหม ลิงกังกูลิกูลิกูดิวาชาลิงกังกูลิงกังกู ก็นะ รู้สึกว่าดินตรงนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มาขุดออกหน่อยแล้วกันนะ อ่าจำได้ว่ามีกระดูกอยู่อ๋อนี่ไง เดี๋ยวเอามาทำโบนมิลกัน เอาปลูก เอาเลี้ยงตัวแครอทแล้วกันนะ เพราะรู้สึกว่าแครอทเนี่ยมันได้เยอะกว่า มันน่าจะได้เยอะกว่าข้าว เราน่าจะ และก็น่าจะได้กินแครอทเป็นอาหารหลักด้วยแหละ ถ้าไปเคลือบทองอะนะ และผมเนี่ยก็ทนไม่ไหวแล้วครับ ที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในความมืดตอนกลางคืน ก็เลยมาหาถ่านตรงแถวๆค้างแยกลุงเอนะ กระโดดอึ๊บมาถึงด้วย รู้สึกว่ากระโดดไกลขึ้นเนี่ย เขาปรับใหม่แบบว่าหรือว่าคิดไปเอง แต่ก็ช่างมันเถอะขุดถ่านแล้วกัน ขุดถ่านแซบๆเลย โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการอ่าหาถ่านแล้วกันนะโอ้แล้วดูตรงนี้ดิ มีน้ำด้วย นั่นเหมือนข้างล่างก็จะมีเป็น โอ้โหยังไม่ทันพูดเลยร่วงลงมาแล้ว เป็นไรวะเนี่ย ก้าวนำหน้าเสมอ เดี๋ยว หาทางขึ้นก่อน เหมือนข้างล่างมีเกลตันด้วยเมื่อกี้ ใช่ไหม ใช่ด้วยมั้ง ขุดหาทางขึ้นก่อน เอ้ยไม่ใช่ดิ โดนน้ำอัดหน้าอีก เดี๋ยวต้องทำเป็นแบบบันไดลงมาวะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ติดหัวปึ๊บ อ่าวางไว้นี่กันนะ แล้วด้านล่าง มีเกลตันด้วยแฮะ เดี๋ยว ไม่น่าปลอดภัยวะเดี๋ยวตัดไม้ไปทำซอสก่อน มาได้ทอสแล้ว ตึบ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  โอเค พร้อมสำหรับการลง ลงหลืบเล็กๆแล้ว จะเรียกว่าทำได้ไหมมัน มันเป็นเหมือนหลืบเล็กๆอ่ะ ยึบ บึบปักไปแล้วเหมือนข้างล่างมี monster เป็นซอมบี้สองตัวอึบสับไปสับไปเฮ้ยเดี๋ยวรุมดิวะไม่ต้องรู้ว่าหล่อไม่ต้องรุม เดี๋ยวมีสามตัวเลยซอมบี้ชาวบ้านทั้งนั้น ยังบอกในพวกโง่ๆข้างบนมันเข้ามาหลบมันเป็นซอมเป็นซอมบี้แล้วลงมาหลบข้างล่างกันเนี่ย ฉับฉับไปโคตรตึงสับไปสามตัว เดินแปะไฟกัน เหมือนมันมันมันเป็นหลืบเล็กๆมันหลืบเล็กๆพ่อ <laughs> มันเป็นหลืบเล็กๆเนี่ยข้างล่างลงต่อได้แต่ว่าถ้าจะขึ้นยากไม่น่าไม่อยากลงดีกว่าเป็นคนกลัวที่แคบอยู่ กลัวที่แคบกลัวความมืดกลัวความสูงกลัวทุกอย่างเลย เออเด็กน้อยจัดผมว่าไม่ควรจะ อันนี้นะตัดเวลาคลิปมันอะเพราะตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบนาทีกว่าเอง คลิปน่าจะสั้นจนแบบดูไม่ได้เลยแล้วก็ กัน damage ไปครับ กัน damage ยังไงมันยังโดนอยู่เลยนะ ลงไปด้านล่างมีอ่ะสไปเดอร์แมนปีเตอร์พาร์เกอร์สับไปทีนึง สับอีกทีอ๋อมันพลิ้วมันพลิ้วเอ้ยเป็นไง เนี่ยอ่ะถาวรเดินได้ละปึ๊บ ปักไปต่อ เมื่อกี้มีทอสอยู่นะแต่ว่าไม่มีถ่านเต็มเลย แต่ว่ายังไม่ขุด ขอเดินหาอะไรที่มันจำเป็นกว่าถ่านหน่อย พวกเหล็กอะไรอย่างงี้ อืม เจอโอเคถ้ามันสุดแค่ตรงนี้ ก็ขุดต่อเลย แล้วเอาดีสองสองก้อน มีเพิ่มป่าวะ ไม่มี คนจะสวยมันก็สวย นั่นแหละ ไปขุดถ่านก็ได้ รู้เสียง monster ดิชวนให้ระวังหลังมากเลย และนั่นไงมีจริงด้วยแต่เป็น creeper ฮะ สับไปอีกทีสับไปติดคริแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว bro สวัสดี bro สับสับไม่โดนอีกอีนี่พลิ้วสับไปหนึ่งทีสับไปสองที อืมก็ easy อ่ะ สองทีก็ตายแล้วซอมบี้เด็กได้แค่นี้เองเหรอ เห็นว่าคนอื่นเขาอันนี้บอกว่าซอมบี้เด็กมันโหดมันก็ได้แค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน พบพี่บีอยู่ในระยะห้าเมตร ไม่ดิ ไกลมากเลยประมาณสิบกว่าบล็อก สับไปทีนึง สับไปสองที สับไปสามทีตาย โอ้ easy กินไก่มาก เอาไฟแบบ คือแบบ อ่ากำลังแบบคาบของอยู่แล้วมี monster มาตุยหลังนี่ อันตรายเลย โดยเฉพาะ creeper ด้วย ปิด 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 เอา ปึ๊บ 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 เจอมา creeper สับหนึ่งที ไอ้จริง creeper มันบางมากเลยนะ แต่ damage มันก็รุนแรงเหมือนกันอะเหมือนพวก assassin อะ ไอ้กินขนมปังด้านหน้าเหมือนมีซอมบี้นะเมื่อกี้เห็น เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว bro โอ้ sorry bro เอาดาบฟันอีก ปึ๊บ สับไปหนึ่งที สับไปสองทีไม่ตายอึ๊บไม่โดนด้วย ที่ไม่ตายไม่ใช่เพราะอะไรหรอกไม่โดนเฉยๆสับไปสองทีตาย แล้วก็ เช็คแล้วก็นอนดีกว่า ขอเอออย่าเจอ creeper ตุยหลังตอนตื่นมา อ่าฮะ ปึ๊บปึ๊บสับ สับ สับสามทีตาย เหมือนมันจะติดไฟด้วยนะ บอกเลยให้ไปเกิดเซิร์ฟอื่น นี่เซิร์ฟไทยเว้ย เออ แล้วทำไมผมมาเกิดเซิร์ฟไทยวะเนี่ย นะครับซอสไปก่อนแล้วกันตึบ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  เฮ้ย โอ้โหย อันนี้จริงในเกมจริงผมได้ยินเสียงนะครับ แต่ว่า ผมอันนี้ reflex ไวชราเกินไม่ได้เอ่อ อ่ะ อะไร reflex ไม่ค่อยดี ผมตอบสนองช้าครับ ยึบยึบ นานๆมี creeper แมงมุมว่ายน้ำกันอยู่ เดี๋ยวไปตุ๋ย creeper ดีกว่า ปักไฟกัน เดี๋ยวแบบเหมือนโดนเดี๋ยวโดนเหมือนเมื่อกี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเอาจริงนี่มันทะเลหรือว่าชายหาดวะไม่ไม่ไหนมันเป็นทะเลหรือว่าแม่น้ำอะ นั่นนะเอ้าแล้ว creeper เหมือนจะ respawn ไปแล้วเหลือแต่สไปเดอร์แมน เดี๋ยวหลุมหลังบ้านค่อยมากดเหมือนกัน ปักไฟปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเหมือนแล้วตอนตอนเรากลับบ้านมานี่เหมือนมันจะมีถ้ำใหญ่นะเดี๋ยวค่อยไปใช้หาอะไรแล้วกันสับไปหนึ่งที มาดิมาดิมาดิอย่าอ่ะนี่ เต๊ะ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 หลอกล่อหลอกล่อปึ๊บสับไปหนึ่งที หลอกล่อหลอกล่อ เนี่ยอันนี้ปิดฉากมันด้วยมือดีกว่า ซัดไปหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายใจเย็น แม่มีกัดด้วย ไปดีกว่า แย่แมงมุมไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากหรอก เผาเหล็กหน่อยสองก้อน เศร้าจัดอะเจอแค่สองก้อนเอง เจอสามก้อนนี่ทำถังน้ำ แล้วก็ทำประตูนรกกับบ่อลาวาตรงนั้นได้แล้วนะ เฮ้ยเกลียดผักแล้วโว้ย เครเก็บของ ดูดิ เฮ้ย อย่างเฟี้ยว ชีด มาดู Java Combat กลางโลกอย่างเฟี้ยว ดูดู โอเคก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ